สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆมาอีกคันหนึ่งแล้วนะ รถตระกูล D segment ที่ขายดีที่สุดนะครับ Toyota Camry วันนี้เรามีมาให้ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นสภาพใสๆกิ๊บๆอย่างเงี้ยคือ Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ตัวเริ่มต้นของตระกูล Camry ดีกว่านะ แต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะไอตัวเนี้ย minor change ตอนปี สองพันสิบห้า และหน้าตาเนี่ยมันจะหล่อเหลามากเลยนะ ตัวเนี้ยก็จะมีหน้าตาที่หล่อขึ้นมานะ ไฟหน้าใหม่นะ เป็น projector headlamp นะครับ แล้วก็มีไฟ daytime running light มาให้เรียบร้อยตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยงามนะ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบนะ กระจังหน้าเปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนนะ อันนี้เรียกว่าที่เปลี่ยนแปลงจากภายนอกที่เห็นนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็เปลี่ยนนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แต่ที่สำคัญที่เขาเปลี่ยนมากที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ใช้เครื่องยนต์รหัสเป็น วี วี ที ไอ W นี่เขาเรียกว่าเป็นวาล์วแปรผันนะ ที่ว่าเป็นตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะใช้วาล์วเปิดปิดแบบใหม่ที่ทำให้แรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เครื่อง สองพัน ซีซี แค่นี้อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ม้าเลยนะ เรียกว่า โอ้โห เหลือเฟือเลยล่ะ ขึ้นมาจากเดิมเยอะ จากเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าม้า นี่ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ม้าเลยนะครับ เครื่องแค่ สองพัน ซีซี นะ อันนี้ก็เรียกว่าช่วยได้เยอะ แล้วก็เรามาดูด้านหลังเนี่ยจะเห็นอีกโลโก้หนึ่งที่เขาใช้ก็คือรหัสเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าตัว ดี โฟร์ เอส อันนี้ก็เป็นหัวฉีดรุ่นใหม่ด้วย อันนี้ถึงบอกมีทั้งเรื่องวาล์วแปรผันตัวใหม่แล้วก็หัวฉีดใหม่เข้ามาเนี่ยทำให้รถเนี่ยกระฉับกระเฉงขึ้นเยอะนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี อย่างที่เราเห็นนะ นี่ไฟท้ายนี่ผมให้ดูด้านท้ายเหมือนกัน ด้านท้ายก็จะเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ไฟท้ายนี่ได้ไฟท้ายใหม่มาเลยนะ ไฟท้ายที่มีลายเส้นแดงอย่างเงี้ยแดงทั้งคันนะ จะต่างจากพวกตระกูลไฮบริดที่จะเป็นออกสีฟ้านะ หรือแม้กระทั่ง Eximo ที่ออกเป็นสีรมดำนะ แต่นี้จะเป็นสีแดงอย่างเงี้ย สองจุดศูนย์ จี นะฮะ สวยงาม ผมว่าดูแล้วแบบหรูหราแหละพูดง่ายๆนะ มีโครเมียมมีอะไรเล่นนะ แล้วก็รวมถึงตัวถังรถที่ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับฐานล้อยาวพอสมควรเลยนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับกุญแจก็เป็นแบบ keyless entry นะครับ ข้างในอย่างที่เราเห็นหรูหราเลยนะ ภายในจะโทนเป็นโทนสี เรียกว่ามีสีดำตัดกับสีเบจสีครีมนะครับ แล้วก็มีเล่นลายไม้เป็นโทนสีน้ำตาลเข้ม เหมือน bird eye สวยงาม มีตัดด้วยโครเมียมด้วย อันนี้ผมดูแล้วแบบภายในเนี่ยเนี่ยหรูหราเลย เน้นหรูหราเลยสไตล์แคมรี่นะครับ คันนี้เนี่ยที่อยากจะ present เพราะว่ารถเนี่ยนะ จะบอกก่อนว่ามันเป็นปี สองพันสิบห้า เลย สองพันสิบห้า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเป็นตัวแรกที่ minor change ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง รถเกือบเกือบเจ็ดปี เอางี้ดีกว่า หก ปีกว่าเกือบเกือบเจ็ดปี เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู นิ่งกริบเลยอะ รถมือเดียวจริงๆนะ รถนะครับ อายุเนี่ยเกือบเกือบเจ็ดปีนะ วิ่งแค่ แปดหมื่นหกพัน เฉลี่ยเท่าไหร่ ปีละหมื่นกว่าโลเองผมว่าหาไม่ได้แล้วนะ สภาพแบบนี้กริบมากรถบ้านจริงนะครับ ข้างในเนี่ยอย่างที่บอกว่าค่อนข้างหรูหราเลยนะ ออกจะแนวหรูหรานะ ตัวนี้ stitching ก็เล่นเนี่ยอันนี้เป็นวัสดุนิ่มหมดเลยนะเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ มี stitching เล่นนะ พร้อมกับลายไม้ ตัดกับโครเมียมนะ ตัดกับพลาสติกพ่นเป็นแบบแนวโครเมียมนะ สวยงามอ่ะ โดยรวมเนี่ยโคตรหรู เอางี้ดีกว่านะครับ วิทยุนะ จอวิทยุก็ยังเป็นจอวิทยุแบบ สอง ดินธรรมดาอยู่นะ ตัวนี้ไม่ได้มีเป็นจออะไรให้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจะติดจอง่ายนิดเดียวนะ <laughs> บอกตรงถูกด้วยนะ แต่อันนี้มาจากโรงงานเลยเดิมๆอย่างนี้นะครับ เป็นวิทยุ สอง ดินใช้งานง่ายนะครับ แอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone นะ แบ่ง สอง ข้างนะ ปรับอุณหภูมิแยกกันได้ แยกอิสระกันได้ อันนี้ใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ Toyota แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ ม่านด้านหลัง อันนี้กดก็จะมีม่านไฟฟ้าด้านหลังเนี่ยขึ้นมาเลยให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนี่พื้นที่สำหรับ power outlet นะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วย อันนี้แม่ครบเครื่องจริงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตรงนี้ ช่องวางแก้วน้ำมีมาให้นะครับ เรียบร้อย ตัวที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดของรถที่เป็น minor change ตัวนี้ก็คือเกียร์ตัวนี้แหละครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเลยนะ เดิมทีจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดสำหรับเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ตัวนี้เป็น หก สปีดแล้ว เกียร์ตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว บวกกับวาล์วแปรผัน วี วี ที ไอ ดับเบิลยู แล้วก็หัวฉีด ดี โฟร์ เอส แรงนะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ม้าสำหรับรถไซส์นี้ผมถือว่าโอเคมาก ๆ เลยนะครับ วิ่งทางใกล้ทางไกลดีนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็น wireless charger ให้ อันนี้ minor change แล้วถึงมีมาให้นะ เป็น wireless charger ให้ด้วย อันนี้สะดวกสบายใช้งานง่ายเลยครับตอนนี้ นะ ที่เก็บของด้านข้างนะ ด้านที่เท้าแขนก็สามารถเลื่อนได้ด้วย อันนี้เยอะแยะเลยนะ ผมว่าพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นแบบ multi function นะ ควบคุมเครื่องเสียง ควบคุม cruise control ควบคุมจอที่บอก information ต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถ ดูได้นะ มี information ต่างๆ ให้ดูมากมายเลยนะ ตามสไตล์ Toyota อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายจริงๆนะครับ นอกเหนือจากนี้นะ ตัวนี้ก็จะมี parking sensor รอบคันให้ ตัวนี้สามารถกดได้เป็น parking sensor รอบคันนะ มีระบบเตือนรถด้านข้างให้ อ่า นี่เห็นไหม ฉลาดมาก เนี่ย คือผมบอกแล้วอะไรที่มันมันควรจะมี มันมีหมดให้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ด้านหน้านะครับว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยครบแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยเน้นเรื่องความสบายเลยครับ เข้ามา เนี่ยแคมรี่เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายจริงๆ ผมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยนั่งนั่นตำแหน่งที่ผมนั่งเลยนะ legroom เหลือโคตรเยอะเลย headroom สบายมากเลย แล้วก็แคมรี่เนี่ยเน้นในช่วงล่างนุ่มสบายนะครับ ขับขี่ firm แต่ช่วงล่างเวลาคนนั่งหลังเนี่ยนุ่มสบายนะ ผมว่ารถดีมาก ออปชั่นจัดมาเต็มนะ แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับจากคนนั่งหลังได้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายของแคมรี่เขาเลยนะครับ อันนี้จะปรับขึ้นปรับลงได้ได้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้านข้างเนี่ยมีม่านมาให้ด้วยนี่ อันนี้อาจจะเป็นแบบ manual นะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะ ก็ม่านสามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีม่านไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกไว้นะ สามารถกดปุ่มแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าก็จะปิดขึ้นมานะครับ สบายนะครับ รวมถึงที่เท้าแขนด้านหลังตัวนี้ก็มีมาให้พร้อมนะ มีที่วางแก้วมาให้อีกสองตำแหน่ง อันนี้สะดวกสบาย แล้วก็ trunk through ด้วยนะ อันนี้ เปิด เอาของจากด้านหลังได้ด้วยนะ จาก trunk ได้ด้วย อันนี้สะดวกสบายจริงๆนะครับ นอกจากพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางแล้วก็ยังได้เรื่องของความสะดวกสบายด้วยนะ ความหรูหรามาด้วย เรามาดู ห้องเก็บสัมภาระกัน ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้แหละอย่างที่เห็นนี่มี พรมกันเปียกมาให้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าดีเลยนะมาโลโก้โตโยต้ามาให้เห็นด้วยเนี่ยครับที่ผมชอบที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นยางอะไหล่แบบ full size เลยนะครับ อันนี้มีมาให้เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีมาให้แล้วนะ อันนี้เป็นยางอะไหล่แบบ full size มาให้เลย อันนี้ถือว่าดีมากๆนะ ชุดปะยางก็ดีหรอก แต่ว่าอะไรก็ไม่ดีเท่ามียางอะไหล่เปลี่ยน อย่างนี้ผมว่าเวลาขับทางไกลมันอุ่นใจกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับ รถคันนี้นะ อย่างที่ผมบอกได้เทคโนโลยีใหม่เข้ามา ซึ่งจริงๆปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ นี่นะครับ ฝาหน้าก็เป็นโช้คอัพนะ อันนี้ สวยงามนะครับ สะดวกสบายด้วย แล้วก็นี่ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู เนี่ย ตัวที่ผมบอกนะครับ อันนี้เป็นวาล์วแปรผันตัวใหม่นะ บวกกับระบบ ดี โฟร์ เอส ที่ผมบอกเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ม้าเนี่ยผมว่า โอ้โห ไม่รู้จะเหลือยังไงนะสำหรับเครื่อง สองพัน นะ ไม่มีเทอร์โบนะ แต่ละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ม้าเยอะนะครับ ตัวนี้นอกเหนือจากช่วยทำให้มีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย เนื่องจากวาล์วแปรผันนี่มันปรับตามรอบของเครื่องด้วยได้ดีนะครับ มันก็ทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกนะ อันนี้โตโยต้าก็เคลมอยู่นะ ตัวอยู่ประมาณสักสิบสี่ สิบห้า โลลิตร แต่ว่าจริงๆใช้อาจจะอยู่สัก สิบสอง โลลิตร ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับรถไซส์นี้นะ ผมถือว่าประหยัดมากแล้วนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากัน อย่างที่ผมบอกนะครับ รถคันนี้นะครับ จุดเด่นคือเลขไมล์นะ แปดหมื่น กว่าโลนะ เจ้าของเดียว โห ประวัติงี้หาที่ไหนแล้ว แล้วดูสภาพนะ โดยรวมเนี่ย สีนี้ก็เป็นสีที่สีตัวใหม่เลยนะครับ ที่ออกมาตอนปี สองพันสิบห้า เขาเรียกสีน้ำตาลนะ ตัวนี้น้ำตาลตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็น บอกตรงส่วนมากจะเห็นเป็นสีเงินสีอะไรเยอะ สองจุดศูนย์ เนี่ย ตัว G ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีสีขาวนะครับ มีสีดำเนี่ยมี แต่สีขาวไม่มี แต่ตัวนี้สีเฉดใหม่เลย เพิ่งทำเฉพาะตัว minor change หายาก ใครที่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว ผมว่าสีนี้เจ๋งมากนะ สวยนะครับ แล้วก็ราคาที่สำคัญราคาดีมาก ตัวนี้เรามาดูกันนะครับ ราคาตัวนี้ สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบห้า หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับตัว minor change ตัวนี้นะ ตัวนี้ออกห้างล้านสามเก้าเก้านะ ก็คือประมาณล้านสี่ ถ้าเกิด save ไปเนี่ยเกินครึ่งไปแล้วนะครับ save ไป เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วอะนะ สำหรับรถรุ่นนี้ หกแสน กว่าบาทนะ ผมว่าคุ้มค่ามากนะครับ สำหรับคนที่กำลังหารถใหญ่เป็นประเภท D segment ที่จะใช้งานนะ ยังใช้ได้ยาวๆ เพราะวิ่งแค่ แปดหมื่น โลนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ทาง Exclusive Motor นะ เราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าที่ต้องการออกรถ Camry ที่ Exclusive Motor ทุกคันนะครับ เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าเก้า ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ สี่สิบแปด เดือนนะเฉพาะเดือนนี้นะเดือนหน้าผมไม่ต่อผมบอกให้ก่อนใครอยากจะแคมรี่ยังเหลือเวลาอยู่วันนี้พรุ่งนี้ยังทันอยู่นะรีบเข้ามาดูนะหรือจะขอเป็นพิเศษให้เข้ามาคุยบอกว่ามาดูจากคลิปผมแล้วกันนะครับแต่เดือนหน้าผมไม่ต่อนะ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะหมดแล้วหมดเลยแคมรี่เดือนนี้ขายดีนะแต่ละท่านรีบเข้ามาดูรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะครับก็รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกนะครับอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง The Exclusive Motor ของเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ